ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็กำลังติดตามกันนะครับว่าเขาจะมีการประกาศให้มีการเลือกตั้งเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อไหร่นะครับวันนี้มีความคืบหน้านะครับว่าวันนี้กกต.ก็ได้สั่งไปยังทุกจังหวัดนะครับไปยังผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดว่าอาจจะมีการเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลเนี่ยเป็นรูปแบบต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีหนังสือที่วสองสิบลงวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แจ้งไปยังผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัด ซักซ้อมแนวทางปฏิบัติการเสนอรายชื่อบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรายละเอียดของหนังสือฉบับนี้เนี่ยนะครับ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้แจ้งให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยดำเนินการตามข้อสังเกตของคณะกรรมการการเลือกตั้งกรณีที่ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับระยะเวลาที่คณะรัฐมนตรีเนี่ย จะเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นประเภทใดนะครับตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองแห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดดำเนินการปรับปรุงบัญชีรายชื่อบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อเสนอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาแต่งตั้งเป็นกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นปัจจุบัน นะครับวันนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอเรียนว่าเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งคาดว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะเห็นชอบให้มีการเลือกตั้งเทศบาลเป็นรูปแบบต่อไปจึงขอให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยดำเนินการตรวจสอบข้อมูลผู้ได้รับการคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ายังเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามหรือไม่ หากพบว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามให้ดำเนินการทาบทามทดแทนให้ครบตามจำนวนที่กำหนดและขอซักซ้อมแนวทางปฏิบัติการจัดทำเอกสารเพื่อเสนอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยนะครับในหนังสือฉบับนี้เนี่ยก็เป็นการแจ้งนะครับตามที่เขามีการแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปแล้วนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลวันนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้แจ้งไปยัง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดนะครับให้ดำเนินการตรวจสอบ รายชื่อของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับยังเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามหรือไม่นะครับ โดยถ้าหากพบว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเนี่ยก็ให้ดำเนินการทาบทามทดแทนให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับซึ่งในหนังสือฉบับนี้นะครับก็บ่งบอกเป็นสัญญาณนะครับว่าอาจจะมีการเลือกตั้งเทศบาลก่อนองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาจับตาดูนะครับว่าในวันอังคารที่สิบสองนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีจะนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือไม่นะครับซึ่งถ้านำเสนอคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็อาจจะเป็นการเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลก่อนองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ